จากวิกฤตเปลี่ยนเป็นโอกาสครับอย่างเช่นสวนแห่งนี้ครับ
อืมครับผม ครับ
คุณคนนี้เนี่ยเป็นชาวสวนอินทผลัมปรับพื้นที่กว่า 30 ไร่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับเชิงเกษตร จากผืนนาเปลี่ยนเป็นสวนอินทผลัมออร์แกนิก แล้วก็สวนไม้ดอกไม้ประดับพันไม้หายาก เพื่อสู้กับภัยแล้ง กลายเป็นการสร้างรายได้ที่สวนกระแสวิกฤตโควิดช่วงนี้ นายฉลวยขันจำนงครับชาวสวนอินทผลัมจังหวัดนนทบุรี สวนพลอยชนกครับอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ซึ่งก่อนหน้านี้ทำนาข้าวครับ แต่ทีนี้พอราคาข้าวเนี่ยตกต่ำและในช่วงแล้งก็แล้งมาก ก็เลยคิดเปลี่ยนหาพืชชนิดอื่นมาปลูกทดแทน ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นปลูกอินทผลัมนะครับแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับบนพื้นที่กว่า 30 ไร่ กระทั่งสามารถสร้างรายได้นับล้านบาทต่อปีครับ ผลผลิตของอินทผลัมออร์แกนิกของสวนพลอยชนกแห่งนี้นะครับจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดเนี่ยประมาณเดือนกรกฎาคม ส่วนไม้ดอกไม้ประดับของสวนเองก็จะมีทั้ง กระบองเพชรนะครับมากกว่า 1,000 ชนิดด้วยกัน ทางด้านของนายฉลวยขันจำนง ที่เป็นชาวสวนอินทผลัมพันไม้ดอกไม้ประดับนะครับก็เล่าว่าช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ย ในวงการพันไม้ดอกไม้ประดับและกระบองเพชรนะครับเพิ่มความนิยมแล้วก็มีทั้งกลุ่มลูกค้าที่จะซื้อไปตกแต่งบ้าน แล้วก็กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อไปขายต่อก็มี โดยต้นไม้ยอดนิยมอันดับต้นๆเนี่ยก็ยังคงขายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่น ต้นไม้ประดับตกแต่งบ้านที่คนซื้อตามหน้าเพจต่างๆ แล้วก็มาตามที่สวนนะครับ ส่วนการแข่งขันของ ส่วน ที่ในตลาดไม้ดอกไม้ประดับเองเนี่ยก็ยังมีไม่มากนะครับ แต่ในพื้นที่ออนไลน์ค่อนข้างจะมีการแข่งขันสูงทีเดียวครับ ช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องทำงานที่บ้านก็ทำให้มีเวลาในการตกแต่งบ้านนะครับ ก็เลยอาจจะมีการ ซื้อไม้ดอกไม้ประดับไปตกแต่งในบ้านมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มพันไม้แปลกๆใบสวยๆที่มาจากต่างประเทศเนี่ยก็จะรับความนิยมจากลูกค้ารุ่นใหม่ค่อนข้างมาก ตลาดยังขายได้ในระยะยาวครับ ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อก็ขึ้นอยู่กับความพอใจ และก็ราคาต้นไม้ ซึ่งก็มีตั้งแต่ 20 บาทกระทั่ง 100,000 กว่าบาทก็มี
ครับ